พาไปยืนตรงนี้สิ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนนะคะ ไปดูงานแต่งของกะเหรี่ยง ก็คือเจ้าสาวจะเป็นชนเผ่าสกอนะคะ แล้วก็เจ้าบ่าวจะเป็นชนเผ่าราหู่นะคะ ที่นี่ก็คือจัดขึ้นที่ดูเชอร์นะคะ ของจังหวัดเชียงใหม่ อำเภออมก๋อย เดี๋ยวอันนี้ก็คือเส้นทางนะคะ เราต้องเดินลงไปนะ เพราะว่าเมื่อกี้เราขับรถมอเตอร์ไซค์นะคะ แต่มันขับลงมาด้วยกันไม่ได้ ต้องเดินลงมานะคะ เส้นทางก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ไปไกลมากนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะคะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้มี่ด้วยนะคะ ฝากเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในงานเลยดีกว่านะคะ ไป โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงที่งานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศของการแต่งงานกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกัน ไปพร้อมกันนี่แหละ โอเคค่ะทุกคน นี่ก็คือมาถึงที่หมู่บ้านดูเชอร์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศกันว่าเขาทำอะไรกันบ้าง ไปทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกัน ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะ
Wow.
ตี้เก่งๆ เลยนะ อ๋อ ต้องจืด เราอ้อน ฮัลโหล อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
มัน
มันอะไร
มันสำปะหลัง
ว้าว
มันหมูอะ
มันหมูหรือว่ามันวัว
มันหมู
อ๋อ มันหมู อร่อยไหม
ฉันยังไม่ได้กินเลยสัก
อ๋อ อร่อยไหม
ว้าว
ให้กี่คะแนน
What?
อันนั้น 8 คะแนน โอเค ทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูเต็นท์ เต็นท์เขาจัดงานแต่ง พร้อมไหม ไป เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกัน ทุกคน อันนั้นคือเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ เสื้อ อันนี้เขาทำพิธีต้อนรับเจ้าบ่าวเข้าหมู่บ้านนะคะ อันนี้จะเป็นเจ้าบ่าวนะ เสื้อขาว นี่ อันนี้เจ้าบ่าว แล้วนี่ อันนี้เสื้อเขียวคือเจ้าสาว ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะ อ๋อ นุชา นี่นุชาใช่ไหม มันแฟดเลย บ๊ายบายกล้องหน่อย บ๊ายบาย เออ บ๊ายบาย
มองกี่ทีก็น่ารัก ดูยังไงก็น่า
อันนี้ทำอาหารกันอยู่ ลูก ปาร์ตี้ลูกแกงอยู่ไรไง อ๋อ เนื้อวัวไหน อ๋อ ผัดหมู เอาละค่ะทุกคน นี่ก็เที่ยงแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกินข้าวกัน คุณแม่จะเป็นคนพาเราไป ไปกล้องหน่อยค่ะ สวยแล้วยังใจดีอีกด้วย เดี๋ยวเราจะไปกินข้างบนกันค่ะ จะมีคุณน้านำทาง เมื่อเช้า อ๋อ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน กินข้าวด้วย โหน่ากินมากทุกคน
Wow.
อันนี้ผัดหมู ผัดเครื่องในหมูเนี่ย นั่นแหละค่ะทุกคนและนี่ก็คือกินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนบ่ายเราจะพาทุกคนไปดูพิธีแต่งงานกัน ระหว่างเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวนะคะ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
มา โอเคทุกคนและนี่เราก็กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็คือประมาณบ่ายโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปดูพิธีแต่งงานของกะเหรี่ยงระหว่างสกอกับราหูนะคะ ว่าพิธีจะเหมือนกับพิธีที่ผ่านมาไหมนะคะ อันนี้คือบรรยากาศตอนเย็นนะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์คนในงานกันว่าชอบหรือไม่นะคะคุณรู้สึกยังไง เมื่อได้มาเที่ยวงาน
สนุกดีครับผม
อ๋อ สนุก มีอะไรอีกไหม ที่ฝากบอก FC
อยู่กับหลาน มันสนุก
ลองรักดูไหมผมไม่ใจร้าย ไม่ใช่แบดบอยแบบนั้น
ยังไงบ้างคะ ชอบไหมงานนี้สนุกไหม มีอาหารด้วย <laughs> โอเค อ๋อโซ่เหรอ แบ่งเอากลับบ้านนี้ว่าไง อ๋อ อ่า <laughs> ไม่ แต่ก็ไปแล้วโอเค มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ไงรู้สึกดี
สนุกไหม
สนุก
สนุกมากไหม ท่าทางเหมือนคนป่วยนะ สนุกแบบ อุ้ยอุ้ย
เธอทำให้ฉัน เธอทำหัวใจของผมละลายละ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 ลาย
ทุกคนนี่ก็คืองานเลิกแล้วนะคะ อันนี้ประมาณเย็นกว่าๆแล้ว เอาละค่ะทุกคน แล้วก็คลิปวันนี้ที่เราเอามาให้ดูก็คือจะเป็นเกี่ยวกับพิธีการแต่งงานของและนี่ก็คือคลิปรวมๆที่เรานำให้ทุกคนมาดูกันนะคะ แล้วใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้พวกเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ